จังหวัดมหาสารคาม จัดกิจกรรมเนื่องในวาระครบรอบ ห้าสิบห้า ปี โครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ภายใต้แนวคิด รวมพลังอช สานพลังแก้จนพัฒนาคนอย่างยั่งยืน วันที่ ยี่สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกา ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม นางสาวปราณีวงศ์บุตร รองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานในพิธีเปิดงาน รวมพลังอช สานพลังแก้จน พัฒนาคนอย่างยั่งยืน เนื่องในวาระครบรอบ ห้าสิบห้า ปี โครงการพัฒนาอาสาพัฒนาชุมชน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายพงศักดิ์คณามะ พัฒนาการจังหวัดมหาสารคาม นายปรีชาพงษ์ทองมี นายอำเภอวาปีปทุม พัฒนาการอำเภอทั้ง สิบสาม อำเภอ เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน ผู้นำท้องที่ ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน อาสาพัฒนาชุมชนทั้ง สิบสาม อำเภอเข้าร่วม กรมการพัฒนาชุมชน ได้ดำเนินโครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน มาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสอง โดยการส่งเสริมให้ประชาชนที่มีจิตใจเสียสละ เข้ามาเป็นอาสาพัฒนาชุมชน และผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ทำหน้าที่เป็นแกนนำในการประสานการทำงานระหว่างผู้นำองค์กรชุมชน และภาคีการพัฒนา เพื่อขับเคลื่อนกิจกรรมโครงการพัฒนาชุมชนในด้านต่างๆสำหรับปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมการพัฒนาชุมชน ได้มอบหมายให้อาสาพัฒนาชุมชน และผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน เป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการดำเนินการแก้ไขปัญหาความยากจน และเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน ภายใต้แนวคิด ร่วมพลังอช สานพลังแก้จน พัฒนาคนอย่างยั่งยืน โดยร่วมกับครัวเรือนเป้าหมาย วิเคราะห์สภาพปัญหา และหาแนวทางแก้ไขโดยใช้ปฏิบัติการสี่ทอ ทัศนคติ ทักษะ ทรัพยากร และทางออก รวมทั้งบูรณาการความร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆ ในการส่งเสริมคุณภาพชีวิตครัวเรือนยากจน ด้วยการส่งเสริมอาชีพ สนับสนุนการดำเนินงานทุนชุมชน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตามนโยบายของรัฐบาล กระทรวงมหาดไทย และกรมการพัฒนาชุมชน ให้เกิดผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมโดยกิจกรรมในวันนี้ประกอบด้วย การมอบประกาศเกียรติคุณ และมอบโอวาทให้แก่ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนดีเด่นประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งคัดจากอาสาพัฒนาชุมชน และผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ที่มีความเสียสละต่อส่วนรวม มีผลงานเป็นที่ยอมรับของสังคม รวมทั้งเป็นบุคคลที่สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีต่อสังคมได้ อำเภอละสองคน โดยแยกเป็นชายหนึ่งคนและหญิงหนึ่งคน รวมทั้งสิ้น ยี่สิบหก คนกิจกรรมแสดงพลังอาสาพัฒนาชุมชน ได้แก่ การอาสารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย การกล่าวคำปฏิญาณตนเพื่อสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี กิจกรรมทางศาสนา โดยการทำบุญทอดผ้าป่าผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน การจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าของอาสาพัฒนาชุมชน และผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนทั้ง สิบสาม อำเภอ การแสดงรำวงอาสาพัฒนาชุมชน เพื่อหารายได้ในการดำเนินกิจกรรมของชมรมอาสาพัฒนาชุมชนจังหวัดมหาสารคาม